ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Honda นะ Giorno นะฮะรุ่นนี้ก็วัยรุ่นนิยมนะครับวัยรุ่นนิยมมากนะครับ ก็มาเซ็ตโช้คหน้านะครับแล้วก็ ปรับเซ็ทโช้คหลังนะครับ Ohlins นะครับ ก็ทำจบง่ายนะครับไม่ต้องใส่อะไรเยอะยิ่งใส่เยอะยิ่งออกทะเลนะครับเปลืองตังค์ด้วยนะครับ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เจ้าของรถได้ดูเลยว่าคำพูดผมมันเกินจริงไหมนะฮะ โช้คหน้าสั้นๆจุดๆอย่างนี้นะครับ ทำไม่แพงนะครับ800 บาทนะครับน้ำมัน Ohlins นะครับ ลงมือทำงานกันครับเดี๋ยวไปดูตอนท้ายกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โช้คหลังนะครับ เอาให้ดีเอาให้จบก็แนะนำเป็น Ohlins นะครับตัวนี้ก็มีคน pre-order ไปเยอะนะฮะ มาแล้วก็หมดนะครับ ก็ต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะฮะ ป้ายฟ้าด้วยนะครับสวยมากเลยนะครับ ก็ มาสั่งซื้อกับเราแล้วก็มีบริการติดตั้งแล้วก็ปรับเซ็ตค่า sag ให้ด้วย นะครับทำตาม มาตรฐานนะครับที่โรงงานได้ training ให้กับ ช่างเทคนิคที่ไป train ที่โรงงานนะครับ โช้คก็ดีนะครับดีสวยนะครับ ปรับ compression ได้นะครับ ปรับ rebound ได้ด้วยนะครับฟังก์ชันครบเลยนะครับ แต่ละต้นก็ปรับไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าใครไปบอกมาหมุนกี่รอบอะไรเงี้ยแล้วก็จบมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ อยากได้ความเป็นมาตรฐานก็ลองติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายดูนะครับ ที่ไป training มาก็หลักสูตรเดียวกันนะครับสะดวกที่ไหนก็แวะนะครับ หรืออยู่ใกล้รังสิตก็อยากจะให้ผมติดตั้งให้นะครับ สั่งซื้อแล้วก็ติดตั้งให้ก็ติดต่อมานะครับราคามาตรฐานนะเท่ากันทั่วประเทศเราทำโช้คหน้าเสร็จแล้วเรามาปรับเซตกันนะครับ ครับมาดูต่อที่โต๊ะทำงานนะครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าของ Giorno นะฮะ ตัวนี้ ก็ดีนะเพราะว่า สปริงให้มาเนี่ยผมว่าค่า K เนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ หลังๆก็มีการตกแต่งกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถมันทรงมันน่ารักนะครับทรงมันสวยอะนะมันดู มุ้งมิ้งฟงฟิงหน่อยๆนะมันไม่เป็นแบบ aggressive มันไม่เหมือนแบบตัว ลีดนะครับ ก็วัยรุ่นนะครับสายหวานนะครับ ก็นิยมเอาไปตกแต่งกัน นะครับ ขี่ออกทริปก็เห็นมาแล้วนะผมไปเจอที่เขาค้อนะเต็มเลยนะครับกลุ่มเบิ่มเลยนะครับ น้องๆที่ใช้ Giorno ก็ สนใจก็แวะมาได้นะครับ อันนี้เราทำความสะอาดภายในนะครับล้างวาล์วล้าง ภายในโช้คแล้วก็เรา setting ด้วยน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะครับโช้คก็จะมีความนุ่มนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะครับถ้าคุณอยากทำอยากสปริงอะไรเงี้ยก็มีแบรนด์ของ Ohlins นะครับ YSS แนะนำไม่แนะนำให้โหลดไม่แนะนำให้โหลดมันไม่ได้สูงหรอกนะครับผมว่าลองปรับทัศนคตินิดนึงอย่าไปโหลดนะครับแต่ถ้า น้องผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับก็อาจจะมี ความต้องการหรือว่าความจำเป็นที่จะโหลดนะครับแต่ผมว่าขี่สักพักหนึ่งถ้าชินเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณก็ไม่อยากโหลดเองนะครับเหตุผลที่ไม่อยากโหลดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันมีระยะยุบอยู่แค่ไม่เยอะนะครับถ้าเราไปโหลดเองเนี่ยระยะโช้คที่เคลื่อนตัวนะครับถ้าเราไปโหลดมันใช่ไหมนิ้วหนึ่งปุ๊บ ระยะยุบก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปทำนะครับโหลดถามว่าผมได้ประโยชน์ไหมผมได้ประโยชน์นะผมได้ขายชุดโหลดนะครับ แต่เราก็ไม่ได้อยากให้ลูกค้าเสียเงินโดยไม่จำเป็นนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะครับยุคนี้เงินทองหายากนะครับ ฟังดูแล้วแปลกขัดหูนะฮะแต่ผมเป็นคนอย่างนี้นะผมจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเสียเงินโดยไม่จำเป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอดทำความสะอาดกันนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับวาล์วพิสดารทั้งหลายนะครับผมถอดทิ้งมาหลายต้นแล้วนะครับใครที่ต้องการความนุ่มนะครับฟังชัดๆนะใครต้องการความนุ่มอย่าไปใส่นะครับ เซตด้วยน้ำมันโช้คที่ดีมีคุณภาพนะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งของวงการแล้วนะครับ ส่วนใครจะชอบยี่ห้ออื่นหรือว่าต้องการอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะฮะนี่ผมก็แนะนำทางที่มันดีที่สุดนะครับจ่ายแล้วจบนะครับ
แล้วก็ในขณะ
ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ทำการไขน็อตล็อกวาล์วนะครับ โดยประแจ torque นะครับอย่า over torque นะครับน็อตมันตัวไม่ใหญ่นะครับเล็กนิดเดียวเองถ้าเราไป over torque มันเนี่ยหัวน็อตมันจะ burn นะครับไขในครั้งต่อไปมันจะรูดนะครับ หัวน็อตเสียนี่บอกเลยมหากาพย์เลยนะครับถอดยากมากนะครับ ก็ทำการทาน้ำยากันคลายนะครับ
อันนี้ก็คนหนึ่ง
ก่อนที่จะติดตั้งน็อต
อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง
คาลิปเปอร์เบรกนะครับ
นะ
ครับก็ทำการไข
ที่
น็อตทุกจุดด้วยมือนะครับ
ให้กับชูในรอบก่อนหน้านี้
ไขทุกจุดด้วยมือ
ใช่ใช่อันดับ 2 มือวางอันดับ2ยัง
ก่อนที่เราจะไขด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่ง
แอนทอนเซน
ก็ทำการไขด้วยประแจ torque หลังจากที่เราไขไปจน
เดนมาร์ก เหมือนกัน
ตึงมือแล้วนะครับ
นี่นะครับแล้วก็มาวิวเลยใช่แสดงว่าเห็นไหมท่านผู้ชมฮะ ยังห่างทางจาก วิกเตอร์พอสมควรเลยนะ200,000 บาทเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยรับก่อนเลย
ไข น็อตเพลาล้อนะฮะ
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งแบ่งจ่ายรายเดือนเป็นเวลา4 ปี นี่นะฮะแต่ถ้าจะรับก้อนเดียวเลยเนี่ยจะได้6 ล้าน หายไป1.2 ล้านนะฮะ แล้วก็ นักกีฬาโอลิมปิก
ก็เรียบร้อยนะครับ
ยังได้รับเงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นเวลา 20 ปี
เดี๋ยวเราไปดูโช้คหลังกันต่อครับ ครับโช้ค Ohlins นะครับ Ho349 นะครับ ก็มี sub tank ด้วยนะครับ ถือว่าหรูหรานะครับ ถือว่าหรูหรามากสำหรับ รถ เล็กสกูตเตอร์เล็กๆ อย่างนี้นะครับ ฟังก์ชันการปรับนี่ครบเลยนะครับ มีทั้ง rebound และ compression นะครับ rebound อาจจะปรับยากนิดนึงนะมันอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนที่หูโช้คนะครับ ตัวนี้ก็ มีค่าสปริงที่เหมาะสมนะครับ อย่าไปซื้อตัวปรับ preload ไฮดรอลิกมาใส่นะครับ อย่างใครแล้วผมเคยรีวิวไปตัวปรับ preload ไฮดรอลิกนะของเวสป้านี่บอกเลยใส่ไปนี่ ปัญหาชีวิตเลยนะครับ มันจะแข็งมากนะครับ นี่คือตัวปรับ แหวน preload นะครับของโช้คที่มี ความสั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาปรับก็ ใช้ไขควงบาแบนนะคลายตัวสกรูพลาสติกตัวนี้ตัวล็อกแหวนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับ ค่า preload นะครับ ให้เหมาะสมกับน้ำหนักของผู้ขับขี่นั้นๆนะครับ ใครที่ ไม่อยากมั่วนะ ไม่อยากปรับเอง หรือว่าไม่อยากไปให้คนที่เขาทำไม่เป็นทำให้นะ ก็ซื้อกับร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ปรับครั้งเดียวจบนะครับ โช้คไม่มี run-in นะครับ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีคนมาพูดคำว่า run-in อีกหรือเปล่านะครับ ผมก็พูดมาตลอดนะโช้คไม่มี run-in นะครับ ปรับให้จบตั้งแต่แรกนะครับ จบตั้งแต่แรกแล้วก็ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ อย่างเงี้ยสมมติว่ารับรถมาแล้วมาติดตั้งโช้คนะครับ คนสามารถที่จะออกทริปได้เลยนะครับ เขาค้อเชียงใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะขี่ได้เลยนะครับ โช้คที่มีหูปรับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีรูปรับนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ประแจฮุกนะครับ เราจะใช้ เสาในการไขนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ไข อย่าใช้ ครีม อย่าใช้อะไรบีบนะครับ เสียของนะครับ เนี่ย อันเนี้ยไม่ได้ปรับอะไรมาเลยนะครับ ใส่มาแล้วก็ ให้ลูกค้ากลับบ้าน นะครับ อันนี้ต้องปรับค่าแสกใหม่นะครับ เนี่ยมันไม่รัดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ นุ่มนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับให้เข้ากับน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับ ปรับเซตเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการไขล็อกตัวนี้นะครับ ค่า preload สำคัญนะครับ แต่ละคนปรับไม่เท่ากันนะครับ
เสด็จพระท่าพระจันทร์เขตพระนคร
สนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ
และห้องทรงงานในสมเด็จ
ตัวนี้นี่
เจ้าฟ้ากัลยาณิ
ออเดอร์เยอะมากนะ ทุกร้านต้องการของเหมือนตอน X-Max ออกใหม่ๆเลยนะครับ บอกเลยว่า ต้อง pre-order นะ ไม่ pre-order นี่น่าจะไม่มี ใช้งานครบ 20,000 โลนะครับ
ศาสตร์ในพระบรม
ไม่ได้ซื้อกับผมก็ส่งมา service ได้นะครับ อยู่ในประกันถ้ามีการรั่วนะครับ ก็ส่งเคลมบริษัทได้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนด้วยอย่าลืมลงทะเบียนนะครับ รับประกัน 2 ปีนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันจะหนึบขึ้น เนี่ยมันจะหนึบขึ้นมันจะไม่แบบดึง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 เหมือนทุกทีทุกทีแม่งโอ้โหเด้งชิบ